สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดิน ซอยเจริญทรัพย์หมู่ 5 ตำบลบึงบานะคะ หรือซอยเทศบาล 11/2 นะคะ อยู่ติดถนนปท 3027 นะคะ ช่วงกิโลเมตรที่ 7 แบบนี้เลยนะคะ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของแปลง A นะคะ เดี๋ยวตุ๊กพามาอัปเดตด้านนี้ค่ะนี่ แปลงนี้ 3 ไร่นะคะอยู่ติดถนน2ด้านเลยนะคะ ด้านหน้าอยู่ติดถนนเลียบคลอง10นะคะ และอันนี้เป็นถนนซอยเจริญทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเราพามาอัปเดตบรรยากาศนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์ริ่งพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มาดูกันเลยนะคะ หน้ากว้าง 40 ลึก 120 นะคะ มาดูกันนะคะว่าด้านในเนี่ย เคลียร์ริ่งแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ และมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะ เราสามารถที่จะดึงน้ำจากคลอง10เข้ามาใช้ได้เลยนะคะ นี่เราพามาอัปเดตบรรยากาศนะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มาก และตอนนี้ฝนก็กำลังตกปล่อยๆนะคะ วันนี้เราพามาอัปเดตบรรยากาศกันค่ะ นี่ ถ้าท่านใด อยากจะแบ่งซื้อก็ได้นะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ หรือจะซื้อยกแปลง3ไร่เลยก็ได้นะคะ นี่บรรยากาศการเคลียร์ริ่งนะคะ เคลียร์ริ่งแล้วเห็นไหมคะ ดินดีมาก ดินดำน้ำชุ่มมากเลยนะคะ นี่ ด้านข้างแปลงนี้มีน้ำเพื่อการเกษตรด้วย มีหลักเขตชัดเจนทุกแปลงนะคะ วันนี้เราก็พามาอัปเดตบรรยากาศกันค่ะ เห็นไหมคะ ด้านในนั้นนะคะ แปลงที่เราแบ่งขายไปแล้วคุณลูกค้าก็เริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์นะคะ ปลูกบ้านทำสวนทำการเกษตร ปลูกผักนะคะ ลักษณะก่อนที่เขาจะเข้ามาใช้ประโยชน์ดินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ขอบเขตของแปลง3ไร่เราตั้งแต่ถนนจนถึงนู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังก็จะมีหลักเขตไปจนถึงนู่นด้านนู้นเลยนะคะ หน้ากว้างมาก 120 เมตรนะคะ วันนี้เราพามาอัปเดตนะคะ แต่ว่าตุ๊กที่ตุ๊กยืนอยู่เนี้ยมันเป็นบริเวณถนนนะคะ นี่แปลงที่ดินของเราจะอยู่บริเวณนี้นะคะ พามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดนะคะ ในแปลงก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ อันนี้ต้นสะเดานะคะ หน้าแปลงมีต้นมะม่วงนะคะ ก็เลยพามาอัปเดตวิวด้านหน้าแปลงนี่ท้องทุ่งนานะคะ เขียวขจีมากสดชื่นมาก นี่เลยค่ะ มันมีถ้าสมมุติว่าท่านใดจะถม ก็จะต้องวางท่อนะคะ เห็นไหมคะ นี่เขาจะมีท่อ วางท่อแล้วก็ปรับถมทางเข้าเข้าไปยังแปลงที่ดินนะคะนี่จุดสิ้นสุดถึงตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ120ละ120 ตาราง เอ้ยไม่ใช่ หน้ากว้างตั้งแต่ถนนถึงตรงเนี้ย120แล้วก็ลึกไป40นะคะ เห็นไหมคะ ยาวมากเราเดินมาไกลเลยนะคะ เห็นไหมคะ พื้นที่3 ไร่นี่กว้างมากตุ๊กก็เลยพามาอัปเดตบรรยากาศนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่คลอง10 กม.7 หนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ สอบถามรายละเอียดนัดชมที่ดินก็ติดต่อหาตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ